มาในส่วนของหน่วยทหารนะคะที่มีการดูแลพี่น้องประชาชนกันบ้างนะคะ หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด ได้จัดชุดหมอเดินเท้า พบปะเยี่ยมเยียนและให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพแก่ประชาชน ในพื้นที่บ้านบึงน้ำใสหมู่ที่ ห้า ตำบลตะโลฮาลอ อำเภอรามันจังหวัดยะลาค่ะ กองร้อยทหารพรานที่ สี่หนึ่งศูนย์สอง หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่ สี่สิบเอ็ด จัดกำลังพลชุดหมอเดินเท้า ลงพื้นที่บ้านบึงน้ำใสหมู่ที่ ห้า ตำบลตะโลฮาลอ อำเภอรามันจังหวัดยะลา พบปะเยี่ยมเยียนและให้คำแนะนำการดูแลสุขภาพแก่ประชาชนในพื้นที่ ตามโครงการหมอเดินเท้าทุกก้าวเพื่อประชาชน พร้อมตรวจสุขภาพเบื้องต้น และมอบยาสามัญประจำบ้านเพื่อเป็นการช่วยเหลือ และบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน รวมทั้งยังได้ให้กำลังใจและให้คำมั่นสัญญาว่าทุกภาคส่วนจะไม่ทอดทิ้งประชาชน พร้อมช่วยเหลือสร้างความอบอุ่นใจให้แก่ประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ และจะออกให้บริการประชาชนอย่างต่อเนื่อง
สำหรับการจัดทีมชุดหมอเดินเท้าในครั้งนี้ได้เข้าเยี่ยมเยียนทำการตรวจรักษาให้บริการทางการแพทย์ให้กับประชาชนทุกพื้นที่ และยังเป็นการสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างเจ้าหน้าที่และประชาชน โดยแต่ละครั้งที่ชุดหมอเดินเท้าเข้าไป ได้มีโอกาสพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ และปัญหาอุปสรรคต่างๆ นอกจากนี้ครับยังได้แลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารภายในชุมชน เพื่อเป็นการเข้าถึงความต้องการในการพัฒนาความเป็นอยู่ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ ภายใต้ความห่วงใยใส่ใจพี่น้องประชาชนในชุมชน เพราะทหารพร้อมที่จะช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างประชาชนในทุกโอกาสครับ